ใครครับนั่นน่ะล่ะ ไอ้ตังกั๋ว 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 ตังมานี่ ห้ามออกไปนะครับ มา มา ไอ้มานี่ ไอ้มานี่ครับ ใจ๋ ใจ๋ มาดูท่านผู้ชมเหรอ อันนี้จะรอออกบ้านนะคะ อันนี้รอออกนอกบ้านนะคะ เพราะว่าเจ้าของไม่อยู่ เจ้าของไปทำบุญ <laughs> ลูกใคร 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 เฮ้ย ไอ้ขัน ไอ้ขัน อันนี้ขนาดทำหมันแล้วนะเนี่ย ยังไปแอ๊บสาวได้ตั้งสามครั้งแล้วเนี่ย ทำหมันแล้วเนี่ย กระโปกน้อยเดียวแล้ว มาเนี่ยดูอะ โชว์กระโปกหื้อเขาดูหน่อยเหรอ ตัง คันกะลูก นี่ นี่ นี่ทำหมันละ กระโปกเหลือน้อยเดียวละ จะได้แฟนแล้วนะครับ ได้แฟนไปสามครั้ง อายหยัง มาเนี่ย หันหน้ามาตังนี้แหละ สลิดน่ะ ไปนอนไปลูกไป